ร้องอีก อาหารชั้นเลิศเลยเนี่ยอาหารหลักอาหารแล้ว ก็ มาครับวันนี้ครับเมนู อาหารปลาอีกเหมือนเดิมครับเป็น นางอุทัยเทวีผัดเผ็ดครับ หรือคางคกนะครับ ที่การทำเนี่ยนี่มันจะมีเนื้อเขามะเขือ อันนี้ก็กระชายนะครับ ข่า เด็ดก็กะปิครับ ใบเพลา เนื้อนางอุทัยเทวีนี่ ต้องผ่าล้างหนังเอาเครื่องในออกให้หมดครับอย่าไปเอาตับเอาไตเอาไข่อะไรไว้นะล้างออกให้หมด คือพิษมันจะอยู่ในเครื่องในนะ ถ้าคนทำกินไม่เป็นไม่แนะนำให้ทำนะครับมันอันตรายถึงชีวิตนะครับ ผมก็ได้วิชามาจากการไปเป็นทหารนี่แหละครับ เป็นทหารพรานเนี่ยอันดับแรกกินที่อยุธยาครับ ร้านพิสดารครับแต่ว่า ไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำนะอันนี้ผมทำมั่นใจผมกินเอง เทกับเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไป รังสรรค์กันเลยครับผม ไฟลุกแล้วครับ มันหล่อหน่อยยังใส่หัวเสือ พริกแกงไปก่อนครับ กะปิพอหอมครับ นี่ไฟบ่แสบไปหาหมอ เดี๋ยวเนื้อนางอุทัยเทวีใส่ลงไป ใส่เนื้อนางอุทัยเทวี กินเสื้อพะวงหมดแล้วครับเนี่ยเจ้าหญิงหมดเลย นางอุทัยเทวี โอ้หอมนะครับหอม แร่ใกล้ๆครับ เดี๋ยวใส่หัวเชื้อ ตามหัวเชื้อครับ ได้หัวข่าฉ่าย กู้เลย เกลือลงไปครับ ต้องสน ตกดิน ตกดินแล้วเก็บ แพงครับมะเขือ หาขโมยก็บ่ได้ หา หกหน่วย 10 บาท ตีกันขากไงยังหาจับเอานำป่านำดงเลย เดี๋ยวเร่งแก๊สใช้เวลา 3 วัน น้ำมากักมะเขือแล้วครับ ปรุงรสเลย ชูรส ห้วย หามึง น้ำปลาสองหยดพอครับ เนื่องจากใส่กะปิแล้ว หนึ่ง สอง ข้าวหว่านลงไปครับ ข้าวบ่ได้ซื้อ บาปเข้าให้ ร้อยครับ ร้อย น้ำขลุกขลิกครับ นางอุทัยเทวี กินทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ไม่กินแต่เข้าป่า ไม่กินแต่พระธุดงค์กับฤาษีครับ นอกนั้นยำเบิด โอเคครับ พร้อมเสิร์ฟ จุกรู พร้อมเสิร์ฟกับข้าวเหนียวครับ เหนียวกะนึ่งแล้วใหม่ๆ ครับ จุกๆ แล้วก็ถาดปั้มครับ กินแล้วโยนทิ้ง นี่แหละครับ สูตรเด็ด นางอุทัยเทวี ครับผม ผัดกะเพรา ไผบ่แซ่บ ไปหาหมอครับ กินให้เบิ่งครับ ถ้าตายมื้ออื่นก็บ่ได้พ้อหน้ากันนะครับ เจ็บเยี่ยมกันอยู่โรงพยาบาลศรีสะเกษนะ แซ่บกว่านี้ก็เทวดาเฮ็ดละ กรู นะครับ น้ำฉ่ำๆ นี่ครับ ข้าวเหนียวจ้ำนี่สุดยอด นางอุทัยเทวีผัดเผ็ดใบกะเพราจุกรู เจอกันครับ ถ้าไม่ไปเยี่ยมพระเยซูก็เจอกันครับผม เดี๋ยวกินให้ดูครับ ผักข้างนอกสุดยอดนะครับ จะตายก็ไปพ้อกันอยู่โรงพยาบาลศรีเกษ ไปอยู่กับพระเยซูเหรอครับ อร่อยครับ ต้องอีกคำ จะกู้เลย นี่ครับ เนื้อนางอุทัยเทวี หรือกบโคกกบบ้านนี่เองนะครับ มันชอบอยู่อาศัยตามท่อตามบ้าน ข้าวเหนียวจิ้มน้ำอีก นะครับ